กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี FC ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้อง พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย สงสัยเฮาเป็นนำแบบว่าเฮาเว้าไวโพด เว้าบ่ถืกเนาะ <laughs> น้องลิงเฮ็ดหยังน่ะ ป๊าดโธ่ น้องลิง
สบายดีพี่น้อง
พากันเจื่อนขี้ดิน พากันเจื่อนดินนั่นอยู่หน้าเฮือน เจื่อนดินอยู่หน้าเฮือนให้มันต่ำๆ พี่น้องเอ้ย แบบว่าให้มันเพียงกันบ่
แม่น จะให้มันเพียงกันเพิ่นว่า
สบายดีพี่น้อง
น้องบิว น้องบิวไปไส
เอาหอยใส่ถุงให้
ซื้อเฝอมาฝากน้องบิวกับน้องลิง เอาไปกินนำกันเด้อ น้องลิง เอาไปกินเฝอ
ขอบใจนะแม่น้อย
ไปกินน้ำตกอะ
หวาย เจื่อน เจื่อน ยาย เจื่อน ป๊าดโธ่ เพิ่นเจื่อนดินพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายก็แบกไม้
แบกไม้ไปเมี้ยนก่อน
แบกไม้ไปเมี้ยนว่าซั่น
ว่ามันมีเวลา เพิ่นว่าตายว่า
จักหน่อยผัดอันฝนมานี่เนาะ
จักหน่อยผัดฝนมา จักหน่อยผัดแดดออก ก็จะไปเกี่ยวข้าวเพิ่นว่า
แม่น เฮาก็สิ
เพิ่นว่าอยากให้มันเพียงๆ เพิ่นว่า
เออ เพียงๆ แล้วมันจั่งงาม อันนี้แนมมาทาง
ไปย่างมาย่านล้ม
<laughs> กับแนมมาทางหน้ายังบ่ได้เห็นแอวเฮือน ก็เลยยังบ่ฮู้ว่างามหรือขี้ร้ายพี่น้องเอ้ย แต่ส่ำนี้ก็งามแล้ว คันแม่นเห็นแอวคักๆ แฮงงามกว่านี้ เพราะว่าแอวมันนั่นคาดินทางหน้าเนาะ ทางหน้ามันนี่สิต่อจักเสานี่
ต่อให้สอง แล้วก็เจาะมุม
คือบอกแบบว่ามุงทางหน้าคือทางอันนี้โลด แต่ว่าเฮ็ดหัวคันไดแค่สองห้อง
ถ้าเฮามุงไปซั่นน่ะไป มันก็ต่ำนี่แหละ มันก็บังหน้าเฮือนเลย
ก็ต้องมุงข้างทางนั้นเนาะ
แม่นนะ เฮาก็มุงเจิดลงไปสิ กว้างคือกัน
เออ ทางนี้น่ะปล่อยเลย
เนี่ย ทางนี้ก็ยังเหลือเดียวนี่ ทางนี้ก็ยังเหลือแต่ขาดไป
โอ้ แบกไม้ในไสก็ไปไว้นะ
แบกไม้อยู่ทางข้างเฮือนเลย
เออ
เฮ็ดแล้วแล้วก็เลยเอามาเมี้ยน
ออกกำลังเนาะ <laughs> กินข้าวเพลแล้ว
กินแล้ว ตำบักหุ่ง
เออ กินกับตำบักหุ่ง
แม่น
ส่ำสิซม ส่ำสิย่างเลาะไปเลาะมาแล้วเนาะ
แม่นแหละ
<laughs>
ฝนตกตายว่าจักหน่อยย่างไปย่างมามันสิพลาดเพิ่นว่า ต้องเฮ็ดมันเที่ยงเพิ่นว่า ก็เลยส่วน
ก็แม่นนั่นแหละ
แล้วตัวเองพลาดก็ตัวเองก็ส่วนพี่น้องเอ้ย
<laughs> ก็แม่นนั่นแหล้ว พลาด ย่านพลาดล้มหั้นแหละ แฮ่งกะผู้เฒ่าพลาดบ่คือเด็กน้อยพลาดได๋ เจ็บหนักได๋ ค่อยเฮ็ดไปหั้นแหล้ว เมื่อยก็เซา เมื่อยก็พักผ่อน
อยากให้ว่ามันเห็นอันแอวมันคือน้องนัดว่า
บ่าวต่ายเพิ่นก็ไว้ไม้พี่น้องเอ้ย ก็เลยปล่อยให้ยายส่วนอยู่ผู้เดียว น้องบิวเพิ่นก็ไปเอาของฝากสิเอาให้เฮาแหละพี่น้อง แกะแล้วละหอยน่ะ
แกะแล้วแล้ว
คือไวแท้ โอ้ หอยแกะแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ได้หอยเชอรี่ฝากพี่น้องเอ้ย ของฝากของต้อน โอ้ย ประตูก็จะแม่นงามเนาะ
เพิ่นซื้อมาใส่หั่นแหละ
ประตูก็งาม แบบในเฮือนเฮาแล้วประตูน่ะ หน้าเดียวแล้วก็เป็นทรงแบบเดียวกันเลย
เพิ่นว่า 6,000 2 ขีด
เออ
ไปได้ว่าบ่เอา 6,000 แพงโพด เลยเอาอันบ่อนฮ้านใหม่
ฮ้านใหม่อันนี้ 3,000
แม่น
เออ 3,500 บ่คือ 3,000
3,500 บ่ สอง ใส่แล้ว
เออ
แต่ว่าอยู่เฮือนประตูหั่นมันเป็นอยู่ 6,000 ตะกี้ว่าเขาว่าเงินบ่พอ เลยสิให้เขาครึ่งหนึ่ง เลยสิติดหนี้เขาไว้ บัดนี้พอดีกลายไปถามฮ้านข้างๆ เขาเจ้าว่า อัน 3,000 เลยซื้อ
ป้า คือเอาแพงแท้เนาะ ฮ้านหนึ่ง 6,000 พุ้นเนาะ
เออ
เขาเจ้ากินกำไรอะเรียรอเลย
อันนี้เขาเจ้าขาย อันนี้มีแต่ 95 กีบป่องเยี่ยม
บานหนึ่ง 95,000
แม่น
กะเกือบ 300 พี่น้องเอ้ย อัน 280 บาท
ตายว่าบ่อนได้มันถูกก็สิเอา
อันนี้ 2 กีบนี่ 3,000 3,500
3,500 แต่เพิ่นลดให้ 3,000
เออ 3,500 แต่เพิ่นลดให้ 3,000 ก็ยังดีหั้นเด้ เพิ่นก็มีน้ำใจ เฮาผู้ซื้อเฮาก็พอซื้ออยู่ดอกเนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นยังดีมีน้ำใจลดให้เฮาหั้นนะ
ก็พอว่า พอฟัง
ก็พอฟัง
ก็บ่แพง ก็บ่แพง
สิได้เอาหมาน้อยเมือให้เจ๊นำแล้วนี่ เจ๊กับสาวจ่อยพี่น้องเอ้ย หมาน้อยสองโต
เพิ่นให้เอาเมือบ่เจ๊เพิ่น
แม่น เพิ่นให้เอาเมือให้ เอาหมาน้อยมาให้แหน่เด้อเพิ่นน่ะ <laughs> สองโต สาวจ่อยโตหนึ่ง มื้อก่อนน่ะไปดงบ่มื้อก่อนน่ะ
แม่น ไปตัดหวาย
เออ ตัดหวายอยู่ดง
ไปตัดหวายอยู่เฮือนพ่อฮัก บ่าวต่าย เพิ่นไปเบิ่งธรรมชาติ บ่อนทางเข้าไปหาฟืน เพิ่นว่าพาไปเบิ่ง
เธอ
ดินกะมันเป็นสีแข็งๆ แหละ มันเหิงแหละ
แม่น
กับดินอันมันดินเหนียวแหละ โอ้ โอ้
พุ้น ป้า ของมันเป็นอันดินอะไรเนาะ ดินเหนียวเนาะ
ดินเหนียว ดินเหลือง
ดินเหนียว ดินเหลือง ดินดากอะไรพี่น้อง พุ้น แบกไม้กระทึก
เหนียว สับก็บ่เข้า
<laughs> บรรยากาศแดดๆ พี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วพอแดดออกมา
เพิ่นว่าอยากให้ขึ้นไว เพิ่นว่า เลยอยากสิสวดเนาะ ให้มันเพียง
เออ ขึ้นไวๆ แล้วแหละ
เพิ่นว่า
ต้องมีบ่อนอยู่บ่อนเซา
อยู่เลย ให้ยายขึ้นไปอยู่บ่อนมันกว้าง เพิ่นว่า
โอ้ย ดีใจนำ บานประตูกับบักสูงๆ หนึ่ง เปิดกะ คันแม่นว่าเปิดกะบ่ย้านโจรย้านขโมยสิลอยเข้าดอกเนาะ
แม่น
เพราะมันสูงเด้ ผู้ จนว่าท่วมหัวมันไปยืนน่ะเนาะยาย
แม่นเลย ยืนท่วมหัว
แม่น
เผื่อเขาสิเข้าไป เผื่อยายก็สิ จนสิได้ยินอยู่พุ้นแหละ
<laughs> คันต่ำกว่านี้นะยังเป็นตาย้าน อันนี้มันสูงอยู่ ก็ยังไคอยู่
ยายก็ดีใจว่าไปหันมานี่ พอสิบ่ได้ห่วงใยนำเฮือนซาน
มีประตูปิดปัดเรียบร้อยเนาะ ได้
ไปแล้ว
ไปซื้ออันหยังเกาะ ลูกกระแจมาใส่
อ๋อ ยังบ่ได้ซื้อ
เออ เอามาใส่มันเรียบร้อย คันอยากหันไป ไปหันไปนี่มันก็ได้ปาเฮือนได้เด้
ซื้อมาใส่อยู่
มันก็บ่แพงดอก ลูกกระแจลูกละ 100
เฮาก็
ลูก 100 บาท
บ่มี
ใส่ทั้งหน้าทั้งหลังนำ ทั้งหลังก็ใส่
บ่มีหยังก็มีข้าวมีน้ำมีเครื่องมีของน้อยหนึ่งก็ แม่น ย่านหมู่เอาไปโตแฮงบ่มี
ก็แม่นน่ะแล้ว ข้าวสอบหนึ่งเพิ่นไปขายก็ได้ 400-500 บาทเนาะ
แม่น
ข้าวเปลือกหั้นนะพี่น้อง มันก็สิบ่แพงคือข้าวสาร คันเอาข้าวสารไปมันก็แพงแล้วบ่
นั่นแหละ อันนี้ ยังว่ามีน้อยหนึ่งก็พวกอันโจรพวกขโมย
แม่น
ผู้เขาอยากได้เขาก็ลักเอา คือว่าหั่นแหละ
ก็แม่นนั่นแหละ
ยายก็ไปไสก็เป็นห่วงเป็นใยนำเฮือน ปะให้น้องลิงกับน้องวิวอยู่ก็บ่พอสิได้ยอด เพราะว่าเขาเจ้าก็ยังน้อย
แม่น ลูกหลานก็ยังน้อยเฮ้ย
จักหักสมหักษาหยัง
<laughs>
ยายก็สิส่วนต่อๆ ไปนี่แหละ
เมื่อยก็พักเด้อ จักหน่อยเป็นลมเป็นวูบ
บ่เมื่อยดอก
มีแรงบันดาลใจบ่
แม่น
แนมเบิ่งก็โอ้ย ดีใจแล้ว
โอ้ย เพราะว่าหมู่แนมมาก็เห็นแต่กองดินซะ บ่เห็นเฮือนซะ แต่ก็สิส่วนออกจังซี่แหละ
ยายเพิ่นก็บ่ได้อยู่แต่ซื่อๆ ดอก มีหยังเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดเนาะ หว่างเช้านี่เฮามาตอนเช้านะกะ ตอนเพลนั่นแหละพี่น้อง เฮามาฮอด ก็บ่เห็นเพิ่น เพิ่นไปตึกสะดุ้ง
ไปหากินมาสู่ลูกหลานกินนี่แหละ
ได้เฮือนงามแล้วพากันดีใจยิ้มบ่หุบเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ยิ้มบ่หุบแนวใด บ่เคยได้เคยมีนำบ้านนำเมืองเขาเจ้าก็มีไปสิกะห้วย
ดีใจจนยิ้มบ่หุบไปแล้วเนาะ
แม่น ก็บ่จักสิว่าเมื่อย บ่จักสิว่าอิด
เห็นหมู่เอิ้นมาใส่ โอ้ย ได้เฮือนงามแท้ยาย ก็ดีใจแล้ว
บัดนี้ฮะ
โอ้ย แบกไม้
ผู้บางคนก็ให้กำลังใจยายว่า
เด้อ
สิเว้า ยายหาส่วนดินบ่เมื่อย
โอ้ย ก็แม่นนั่นแหละ เด้อ พากันเมี้ยนโลด อันนั้นอันนี้นะ จักหน่อยแบบว่าน้ำท่วมน้ำหยังหั้นนะ สาธุบ่ให้ท่วมมาแหละ หากเผื่อไว้
บางเทื่อกะสิมันบ่ลงหมดกะสิส่วนเอาไปใส่บ่อนเฮือนไผพุ้นแหละ บ่อนมันเปื้อนหั้นแหละ
เผื่อไว้แนวใดมันน่ะนะ ก็เอาขึ้นไว้โลดหลังคาบ่อนในเฮือนน่ะ บ่อนอกไก่เฮือนน่ะเด้
แม่น มีไม้อยู่ เพิ่นปะเมี้ยนอยู่ สี่ห้าเส้น เพิ่นว่าถ้ามันมีหยังแล้วก็เอาขึ้นไว้อยู่นี้ เพิ่นว่า
แม่น พี่น้อง
แต่กี้ก็
เบิ่งไปเรื่อยๆ หั่นแหละ
เฮ็ดเอาไปซะแล้ว แต่กี้ว่าบ่มีเงิน หาสิเฮ็ดเอาแบบนั้น เห็นบ่ประตูเพิ่นหั่นนะ
โอ้
เพิ่นเอาอันนั้น นั่นสาธุได้ไปสิก็ดี เอามาให้ก็สาธุ เพิ่นซอยเหลือมาก็ให้เพิ่นหั่งเพิ่นมี แต่กี้ก็ว่าสิเอาสังกะสีเขียวๆ ไปซั่นแหละมาเฮ็ดประตูหั่นนะ
บาดนี้ก็ได้แล้วเด้ บาดนี้ก็ดีใจแล้ว พากันคอยเฮ็ดไปเมี้ยนมัดนอกสิ่งของ จั่งนั้นบัดน้ำมาเอาบ่ทันได้เนาะยายเนาะ
แม่น
ปบ แบบว่าสิ่งของเก็บไว้เรียบร้อยแล้วก็ยังไคได้ น้ำมาก็ได้ เอาแต่
ปบแต่กระโตกกับ
แม่น
ซักซ่า
<laughs> ของคนอ้วนอยู่แล้วเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง สบายดี